สวัสดีครับกับผมพันตำรวจโททัศมะรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปราสาทวันนี้กระผมได้เดินทางมาพบสาวตะวันวงมาผู้ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องสีทางข้ามบริเวณตลาดสดเทศบาลอำเภอปราสาทซีดจางขออนุญาตสอบถามครับผม
นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวตะวันวงมาอายุ 38 ปี อยู่บ้านเลขที่ 149 หมู่ 11 ตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ดิฉันทำอาชีพค้าขายในตลาดสดอำเภอปราสาท ต้องใช้ถนน เดินข้ามถนน 214 และเห็นว่าทางม้าลายตรงหน้าตลาดสดไม่เด่นชัดกลัวที่จะเกิดอุบัติเหตุ เหมือน ข่าวของหมอตาย ดิฉันจึงได้ทำการร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ ผ่านเพจชุมชนอำเภอปราสาท ให้ผู้ที่รับผิดชอบมาทำการทาสีใหม่ให้เด่นชัดเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
ไม่ทราบว่าตอนนี้บริเวณที่คุณตะวันร้องเรียนไปเนี่ยได้รับการแก้ไขหรือยังครับ
ตอนนี้ได้รับการแก้ไขแล้วค่ะ มีทางตำรวจและหน่วยงานที่รับผิดชอบได้มาทำการทาสีใหม่ ให้เด่นชัดแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ